잘 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ หนูนาธิดาโสคนค่ะ
แล้วก็ คือต้องอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า เรามีความสุขมากๆนะครับที่ ฟ้าจรดทรายมิวสิคัลเนี่ยทำการแสดงในครั้งนี้แล้วก็ได้แสดงกันหลายรอบเลยทีเดียว ผม ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญมากๆ เพราะว่าผู้ชายคนนี้ครับขอบคุณณเดชน์มากๆครับ แล้วก็ อีก2วันจะเป็นวันสำคัญของเขานะครับ เพราะว่าอีก2วันจะเป็นวันเกิดของเขา วันนี้เราก็เลย จะร้อง Happy Birthday ให้ณเดชน์กันนะครับ โอ้โห นะครับ <laughs> ไปไหนล่ะ <laughs> เพลง วันนี้ก็เป็นรอบ สุดท้ายนะครับ เราก็เลยมีโชว์เซอร์ไพรส์มาให้กับท่านผู้ชมด้วย นะครับ ก็ ฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล นะครับกำลังจะ จบไปกำลังจะจากลาไปนะครับ แต่ว่า เรายังมีละครเรื่องใหม่ๆตามมานะครับ ในปีหน้าก็อย่างที่บอกนะครับ ละครเวทีจะอยู่ได้ต่อเมื่อมีคนดู แล้วพวกเราก็ถ้ามีคนดูเราก็จะทำกันต่อไป นะครับ ปีหน้าก็อย่าลืมมา ดูกันนะครับ Musical เรื่องใหม่เรื่องใหญ่เรื่องอะไรขอ อุบไว้ก่อนขอปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะประมาณมกราคมน่าจะบอกได้นะครับ รอดูนะครับแต่ว่าในวันนี้ไหนๆเราก็ จะจากกันไปแล้วเราก็มีเพลงพิเศษจริงๆเป็นเพลงจากในละครนะครับฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัล ที่เราจะมอบให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คราวนี้เราจะ นักแสดงทุกคนจะ ร่วมร้องด้วยกัน ครับผม ก็ขอให้ ถึงแม้ว่าเราจะจากกันในวันนี้นะครับ แต่ก็ เรายังอยู่กันตรงนี้ครับเรายังอยู่กันตรงนี้นะครับสร้างสรรค์ละครเวทีที่ดีให้กับคุณผู้ชมอย่าลืมมาเจอกันอีกนะครับ
เธอคือฟ้า ทรายคือฉัน เหมือนไกลกัน แสนไกล
ห่างกันเพียงแค่กายแต่ใจเราชิดใกล้ ความรัก ไม่เสื่อมคลาย
ในวันนี้ เห็นเธออยาก ร้องไห้ จะไปเพียงไม่นาน จะกลับมาเคียงข้างกาย กอดเธอไว้อย่างเคย
โปรดรอฉัน อยู่ตรงนี้ คนคนนี้ จะฝากหัวใจ ต่อจากนี้ไม่รู้จะเป็นเช่นไร
อยู่แห่งไหน จะมั่นคงในรักเธอ
อยู่ตรงนั้น หลับตาฝัน เราจะได้เจอ อดทนไว้ จนถึงคืนวันที่พร่ำเพ้อ รอฉันกลับมา มาเพื่อกอดเธอไว้แนบกาย รอฉัน
จะรอเธอ
อยู่ตรงนี้
คนคนนี้ จะฝากหัวใจ ต่อจากนี้ไม่รู้จะเป็นเช่นไร อยู่แห่งไหน จะมั่นคงเพียงรักเธอ รักเธอ หลับตาฝัน เราจะได้เจอ อดทนไว้ จนถึงคืนวันที่พร่ำเพ้อ วันที่กอดเธอ คงเหมือนดังฟ้าจะรอ เราสองต้องมี วันที่แผ่นฟ้า จะรอ
ขอบคุณมากครับ แฟนๆจากฟ้าจรดทรายครับเจอกันเรื่องหน้าครับ
ขอบคุณคุณบอยครับ ขอบคุณคุณบอย ขอบคุณพี่แบร์
ทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมเรายังมีกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ
โอ้โห โถ คุณพระมีกิจกรรมอีกเหรอครับเนี่ย
ยังมีกิจกรรมอยู่ครับผมก็คือเป็นกิจกรรมฉันคือชาวฮูฟารา
ครับผม
Costume Challenge นะครับ
โอ้ยตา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 ย
ทุกคนอย่าเพิ่งครับ
เดี๋ยวพวกเราจะขอประกาศนะครับ กิจกรรม Costume Challenge นะครับ
ถูกต้องครับยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ใช่ครับผม
ยังมีอยู่เพราะว่ารอบนี้ก็ยังมี โอ้ย
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชวนท่านผู้ชมนะครับแต่งกายมาเป็นชาวฮูฟาราเหมือนพวกเรานะครับเพื่อมาชมละครเวทีเรื่องนี้นะครับซึ่งทีมงานก็ไปสอดส่องไปที่เรียบร้อยนะครับว่าใครแต่งกายได้โดนใจพวกเรามากที่สุดนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งตอนนี้ชื่อของคนที่ได้รับรางวัลอยู่ในมือผมแล้วด้วยนะครับ
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณ เราขอพักร้องไห้เดี๋ยวมาแจ้งครับ แจ้งเลยดีกว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณสหรัฐสิริพานิชหมายเลขที่นั่ง R06 ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ตรงไหนเอ่ย ครับ โอ้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้โอ้มีเต้นด้วย นี่นี่ สุดยอด เหมาะสมกับรางวัลมากนะฮะ ก็สามารถไปติดต่อรับของรางวัลได้ที่ R Shop เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ จริง ๆ ที่ตั้งใจมาชมพวกเรา แล้วก็ตั้งใจแต่งตัว เพื่อมาดูพวกเราร่วมสนุกไปกับพวกเราขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ขอบคุณกำลังใจดี ๆ จากทุก ๆ คน ขอเสียงปรบมือให้ทุก ๆ ท่านด้วยครับ
และอย่าลืมนะครับบอกต่อความประทับใจนี้นะครับ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของทุกท่านเลยนะครับ แล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กฟ้าจรดทรายเดอะ